สวัสดีครับแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวง กลับมาพบกันอีกกับคนลัคนาราศีมีนนะครับผม ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะครับผมคนลัคนาราศีมีน เดือนพฤษภาคมนะครับ ลัคนาราศีมีนเนี่ยก็คือ ช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้นะครับผมนะก็ตั้งแต่ ต้นปี 2563 มาเลยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับผมแล้วดาวอังคารที่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะตั้งแต่กลางเดือนเมษามาเนี่ยจะส่งผลให้เรื่องของรายได้รายรับของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะนะครับผมนะมีรายได้ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะตะกุกตะกักนะครับติดขัดพอสมควรนะครับแล้วยิ่งนะครับยิ่งเข้าเดือนนะครับเดือนมิถุนายน 2564 และเดือนกรกฎาคม 2564 นะครับถึงวันที่ 20 นะครับ 20 เดือนมิถุนายน 2510 การเงินเนี่ยจะยังค่อนข้างที่จะยังไม่ลงตัวนะครับผมนะการเงินยังติดขัดอยู่พอสมควรลัคนาราศีมีนนะครับผม นะครับผม ก็นะครับผมเน้นย้ำกันอยู่เสมอนะครับว่าเพจผมเนี่ยนะครับผมจะดูดวงให้แม่นยำเนี่ยก็ต้องดูลัคนาเกิดของท่านนะครับซึ่งลัคนาเกิดของท่านนี่หาได้ยังไงนะครับผมท่านยังไม่รู้ลัคนาเกิดเนี่ย ให้ไปดูที่คำบรรยายนะครับผมคำบรรยายจะบอกวิธีการหาลัคนาเกิดของท่านนะครับผม ซึ่งจะต้องประกอบด้วยวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะครับ เดือนพฤษภาคม 2564 ลัคนาราศีมีนดาวพุธนะครับผมเข้าไปอยู่ราศีพฤษภนะครับได้รับแสงจากดาวพฤหัสนะครับผม ดังนั้นเนี่ยนะครับผมคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะโชคลาภนะครับผมจะมาจากเรื่องของภพวินาศภพวินาศเนี่ยจะเป็นเรื่องของการค้าขายในของต่างประเทศนะครับผมนะแล้วก็เป็นการทำธุรกิจที่เป็นการที่มีอำพรางซ่อนเร้นนะครับหรือไม่เปิดเผยนะครับจะค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับผมนะแล้วการติดต่อในช่วงนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จในการติดต่อขอเอกสารทำสัญญาต่างๆเนี่ย ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นช่วงโอกาสที่ดีของคนลัคนาราศีพฤษภนะครับผมจะทำอะไรก็ให้รีบไปทำซะนะครับผมนะโดยเฉพาะเรื่องของการต่างประเทศจะไปขอพาสปอร์ตจะไปดำเนินการอะไรนะครับผมนะช่วงนี้เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็เรื่องของ ปัญหาอย่างอื่นนะครับผมเรื่องของอริคดีความต่างๆเรื่องของปัญหาสุขภาพเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นประกอบกับนะครับช่วงนี้นะครับผมเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ดีที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมมาเจรจามาพูดคุยให้นะครับผมดาวสุภะเนี่ยแปลว่าผู้ช่วยเหลือผู้ใหญ่นะครับแล้วก็การ ต่างประเทศด้วยนะครับดาวพุธแปลว่าการเจรจานะครับผมเอกสารสัญญานะครับภพสหัชชะแปลว่าเรื่องของการติดต่อระยะใกล้นะครับภพสุภะในการติดต่อระยะไกลนะครับผมดังนั้นเนี่ยการติดต่อในช่วงนี้ไม่ว่าระยะใกล้ระยะไกลนะครับผมของคนลัคนาราศีมีนเนี่ยช่วงนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีที่จะดำเนินการนะครับผมนะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับผมและถามว่าเรื่องอื่นมันมีอะไรที่มันน่าห่วงไหมครับผมคือช่วงนี้คนลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีความเครียดพอสมควรนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยนะครับผมนะส่ง แสงไปที่นะครับผมราศีมีนนะครับผมภพตนุรักษ์แล้วก็มีดาว เสาร์อยู่นะครับส่งเกณฑ์ไปถึงก็ทำให้เรื่องของนะครับผมนะ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้คนลัคนาราศีมีนเนี่ยมีความเครียดมาจากอะไรหนึ่งเรื่องของการงาน2เรื่องของลูกน้องนะครับผมนะแล้วก็นะครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการซ่อมแซมต่อเติมในเรื่องของบ้านนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะต่อเติมซ่อมแซมนะครับบ้านนะครับผมนะครับ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการต่อเติมซ่อมแซมบ้านในเรื่องของการเงินนะครับผมอาทิตย์ที่อยู่ตรงนี้นะครับอาทิตย์ที่อยู่ตรงภพกระดุมพระเนี่ยนะครับผมนะมันก็ได้ แรงจากคู่มิตรเนี่ยส่งผลเข้ามานะครับผมนะครับ เป็นมุมอุ้มชูเข้ามาก็จะทำให้เรื่องการเงินเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยหมุนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อย่างน้อยอาทิตย์ที่มันอยู่เนี่ยอาทิตย์แปลว่าเครดิตครับดังนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีมีนเนี่ยถ้าไม่มีเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะไปกู้ยืมใครได้นะครับผมเพราะว่าคุณมีเครดิตที่ดีนะครับผมมีความน่าเชื่อถือในการที่จะกู้ยืมใครได้นะครับผมคนลัคนาราศีมีนเนี่ยการเงินเนี่ยจะดีขึ้นและรุ่งโรจน์เลยคือจะเป็นประมาณเดือนนะครับผม เดือนเมษานะครับเมษาปี 2566 นะครับการเงินเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผม นะครับผม นะเรื่องอื่นที่มันมีดีมันมีอะไรบ้างครับอาจารย์นะต้องรอดูว่าดาวศุกร์ที่มันย้ายเข้าไปนะครับดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าไปที่ราศีพฤษภนะครับเป็นสหัชชะนะครับผมนะครับ ซึ่งดาวศุกร์ตรงนี้จะเป็นเกษตรในภพสหัชชะนะครับผมนะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสส่องแสงมาถึงนะครับดังนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีนะครับผมราศีมีนนะครับ ราศีมีนนี่แหละครับถูกต้องแล้วครับผมดังนั้นเนี่ย การติดต่อการเจรจาช่วงนี้ในเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูดนะครับหรือเรื่องของการค้าขายอาหารหรือเรื่องความสวยความงามขายน้ำหอมขายดอกไม้นะครับช่วงนี้นะครับทำไปเลยครับผมนะครับมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับผมนะครับ แล้วก็นะครับผม เรื่องของนะครับเรื่องอื่นมันมีอะไรไหมครับอาจารย์ที่ดาวศุกร์ที่มันย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ดาวศุกร์ที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ย นะครับมันจะทำให้นะครับ ผู้ใหญ่นะครับผมจะมีความเมตตาต่อท่านนะครับในการช่วยเหลือแต่นะครับผมจะต้องกระทำนะครับก่อนนะครับผม ก่อนนะครับวันที่ 20 เดือนมิถุนายน 2564 ครับเพราะช่วงนี้นะครับผมหลังจากนี้ไปเนี่ย ดาวพฤหัสจะพักองศาแล้วพักในภพวินาศเนี่ยค่อนข้างจะให้โทษนะครับให้โทษก็คือดาวพฤหัสก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ย อาจจะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือของคุณได้เต็มที่หรือท่านอาจจะไม่ได้อยู่ช่วยเหลือคุณหรือว่าท่านอาจจะไม่มีอำนาจในส่วนนี้ของท่านที่มาช่วยเหลือนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรที่สำคัญเนี่ยให้เคลียร์ให้จบก่อนนะครับให้จบก่อน วันที่ 20 เดือน มิถุนายน 2564 นะครับผมแล้วก็นะครับผม การลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยครับผมให้ชะลอไว้นะครับผมนะครับ เพราะว่าหลังจากนะครับผมหลังจากเดือนมิถุนายนไปแล้วเนี่ยการลงทุนต่างๆเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการลงทุนนะครับผมให้ระวังไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ปัญหาสุขภาพเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับผมนะครับเรื่องอื่นมีไหมครับนะครับผมเรื่องปัญหาอะไรที่มีปัญหาค้างคาใจเนี่ยเรื่องปัญหาเอกสารเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเป็นเดือนพฤษภาคมเนี่ยคนลัคนาราศีมีนเนี่ยมีโอกาสที่จะนะครับผมเรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญาต่างๆเนี่ย มีโอกาสที่จะผ่านไปได้นะครับผมนะครับจะแก้ไขไปได้ในทางที่ดีอย่างแน่นอนนะครับผมดังนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีมีนนะครับผมนะครับประจำเดือนนะครับผมพฤษภาคม 2564 เนี่ยเรื่องที่ดีเลยนะครับผม1นะครับผมเรื่องของการติดต่อนะครับผม ติดต่อนะครับผมเอกสารสัญญาเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับผมนะครับ2ก็คือนะครับเรื่องของผู้ช่วยเหลือนะครับผม ผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนเนี่ย มีโอกาสนะครับผมที่จะมีผู้ช่วยเหลือของท่านนะครับผมนะครับแล้วก็นะครับผมจะมีโอกาสสอบไล่หรือว่านะครับผมไปขอตำแหน่งเนี่ยในช่วงของเดือนนี้นะครับผมของคนลัคนาราศี มีนเนี่ยมีโอกาสที่จะไปขอเลื่อนตำแหน่งนะครับขอผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับเรื่องที่จะต้องระวังเลยนะครับผมนะครับที่จะต้องระวังเลยนะครับผมนะครับ ให้ระวังเลยนะครับผม1นะครับผม การเงินนะครับเงินเนี่ยยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับผมอาจจะมีการ กู้หนี้ยืมสินของท่านได้นะครับซึ่งการเงินของท่านเนี่ยจะดีขึ้นนะครับผมก็จะเป็นประมาณปี66นะครับผมนะแล้ว2ก็คือนะครับผมเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผมหลังวันที่20มิถุนายนเนี่ยผมให้ระวังด้วยนะครับผมนะครับแต่ตรงนี้เดือนพฤษภาคมเนี่ยยังไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผม2ก็คือเรื่องค้าขายต่างประเทศนะครับผมค้าขายเนี่ยในช่วงนี้จะดีนะครับผมแต่ให้ระวังนะครับผมนะจะมีคนให้ร้ายนะครับผมให้ร้ายนะครับให้ร้ายมากกว่านะครับผม นะครับผมนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะครับผมนะแล้วก็3เนี่ยครับเรื่องของคดีความเนี่ยครับผม ให้ระวังด้วยนะครับถ้ามีคดีความเนี่ยท่านอาจจะเสียเปรียบ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับผมนะแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยยังดีอยู่นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็เป็น อยู่ไม่กี่เรื่องนะครับผมนะครับของคนลัคนาราศีมีนผมอยากจะให้คนลัคนาราศีมีนเนี่ยเรื่องของเอกสารเรื่องของการค้าขายเนี่ยช่วงนี้รีบกอบโกยให้เต็มที่ซะนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเข้า เดือนมิถุนายนเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสมันจะน้อยลงนะครับผมยังไงก็นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับคลิปเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะครับผมทำนายเป็นรายเดือนและก็รายปีให้ท่านนะครับทั้ง 12 ลัคนาและทายเป็นทั้ง 12 เดือนเลยนะครับผม ก็จะเป็นศาสตร์ที่นะครับผมใช้ในการโหราศาสตร์ซึ่งจะแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปที่นะครับผมในท้องตลาด YouTube เนี่ยก็จะเป็นการทำนายนะครับผมโดยใช้ไพ่ยิปซีนะครับซึ่งของโหราศาสตร์เนี่ย การทำนายเนี่ยนะครับผมตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยสามารถทำนายได้นะครับผมเพราะว่า ของโหราศาสตร์เนี่ยใช้ วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของท่านในการทำนายซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีแค่หนึ่งเดียวนะครับผม ก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เหมือนเดิมนะครับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe และ กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนคลิปดีๆด้วยนะครับ